สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้เป็น วันแรกที่เราลงพื้นที่ งานวางระบบน้ำนะครับ สวนป่าแปลงปลูกนะครับ ที่บ้านนาชม อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนแรกเราก็นะครับ เอ่อ ทำการตัดหญ้า เคลียร์พื้นที่นะครับ ในแปลงก่อนที่จะวางระบบน้ำ ในแปลงนี้ก็จะมี ไม้นะครับ ไม้ป่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นประดู่ ต้นพะยูง ต้นยางนา ต้นตะเคียน เดิมทีสภาพพื้นที่เนี่ยนะครับ ก็เป็นป่าเต็งรังนะครับ ก็จะนะครับ ก็จะมีนะครับ ไม้เดิมๆ ไม้เดิม ในแปลงนะครับ ก็จะมีต้นพะยอมนะครับ ไม้เต็งนะครับ มีต้นกันเกลานะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็น เอ่อ เป็นต้นพะยอมนะครับ ครับ อันนี้พะยอมดอกแดง ในแปลงนี้จะมีทั้งพะยอม ดอกแดงนะครับ แล้วก็พะยอมดอกขาวนะครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะ เอ่อ เป็นไม้อยู่ในตระกูลยางนะครับ ที่จะพบเยอะนะครับใน แปลงนี้นะครับ เป็นไม้ ดั้งเดิมนะครับ ที่เกิดอยู่ในแปลง ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ บ่อขุดนะครับ แหล่งน้ำของ ของแปลงนี้นะครับ ความลึก นะครับ ที่ได้ถามทางเจ้าของพื้นที่ก็อยู่ประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ ลักษณะก็จะ เป็น ในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะครับ เนื่องจากว่าสภาพ พื้นที่ค่อนข้างแล้งนะครับ ทางเจ้าของพื้นที่ก็เลยได้ติดต่อทีมงานเพื่อที่จะมาวางระบบน้ำให้กับ เอ่อ ไม้ป่าที่ปลูกลงไปนะครับ โดยสภาพก็เป็นพื้นที่ดินทรายนะครับดินทราย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยความชื้นของหน้าดินเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะ แห้งนะครับ หลังจากเคลียร์พื้นที่นะครับตัดหญ้าวัชพืชเคลียร์พื้นที่ที่จะวางแนวท่อนะครับ ก็จะได้เริ่มนะครับ ทำการดึงสายนะครับแล้วก็จัดแยกแบ่งโซนนะครับ ความคืบหน้าเดี๋ยวนำเสนอนะครับเป็นช่วงเป็นช่วงไป ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ